มาแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับขบวน ด่วนที่ แปดสิบสี่ นะครับ วิ่งทางใหม่มานะครับ แล้วก็มาหลีกเข้าทางเก่านะครับ ที่ ย่าน คลองตะคดนะครับ สถานีคลองตะคดนะครับ นี่ออกจากทางใหม่แล้วนะครับ กลับเข้าทางเก่านะครับ กำลังผ่านที่กั้นนะครับ ทางด้านเหนือของสถานีคลองตะคดนะครับ วันนี้มาตรงเวลานะครับ ทำขบวนโดย จี อี เอ สี่ห้าห้าแปด นะครับ วันนี้มาตามตารางเลยนะครับ ไม่มีเสียเวลาเลยนะครับสำหรับขบวนด่วนที่ แปดสิบสี่ นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับขบวนด่วนที่ แปดสิบสี่ ตรังกรุงเทพนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันได้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ